ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการนั่งวางไอวอลแบบ RUOK นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคใหม่นะครับผมที่ไปฝึกมานะ ก็จะใช้ปุ่มยิงซ้ายในการวางนะครับ จะไม่เหมือนการใช้เทคนิคเดิมนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ สูตรใหม่กันนะครับผม อย่างแรกที่เราต้องมีเลยก็คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับผม การเอามานะครับเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ กดคำว่าควบคุมนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มยิงซ้ายให้กดคำว่าแสดงตลอดนะครับผม โอเค พอเราได้มานะครับ อย่างแรกที่เราต้องฝึกเลยครับ ก็คือการจับจังหวะปุ่มนะครับผม การปกติเวลาเราวางไอวอลปกติเราจะยิงแบบยิงปุ๊บไอวอล กดมาแล้วก็หันหน้าจอลงมาวางใช่ไหมครับ แบบนี้นะ ปั๊บ แล้วก็การวางนั่งวางไอวอลอีกแบบหนึ่งก็คือการยิงไอวอลนั่งแล้วก็หันหน้าจอลงมาวาง นะครับ แบบนี้เลยนะ โอเค แบบนี้นะครับ เราจะกดปุ่มมือ เราจะใช้มือขวาในการกดไอวอลวางนะครับผมถ้าทำแบบนี้นะ แต่อีกสูตรที่ผมจะมาบอกวันนี้ก็คือใช้ปุ่มยิงซ้ายนะครับ ใช้ปุ่มยิงซ้ายไงก็คือการ วิ่งสับปืนไอวอลนั่ง แล้วก็กดปุ่มยิงซ้ายนะครับ แต่ว่ามือขวาเราต้องเฉียงมาด้านด้านขวานะครับ แบบนี้นะ ดูไวๆนะครับ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมครับ วางแบบเร็วมากนะครับ แบบเหมือนในคอมเลยครับ เหมือนใช้มาโครมือถือนะ เห็นไหมทุกคน ที่แบบเห็น latae อะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผม เป็นคนที่วางไอวอลเหมือนในคอมมากเลยนะ แบบนี้นะครับ เราจะใช้ปุ่มยิงซ้ายในการนั่งวางไอวอลนะครับผม เพราะว่ามีประโยชน์ยังไงนะ ก็คือเราไม่ต้องใช้ปุ่มยิงขวาในการกดครับ เราแค่เอามือขวาเราในการ control หน้าจอนะครับ แบบนี้นะ ปุ๊บ ยิง แต่บางทีก็อาจจะไม่ติดนะครับผม เล็งดีๆปุ๊บ แบบนี้นะครับ แบบพลิ้วมากผมบอกเลย โอเคครับผม ช่วงแรกๆเราฝึกเราอาจจะไม่ค่อยชินนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเล่นที่ยากมากนะครับในการกดปุ่มยิงซ้ายวางไอวอลนะครับผม อีกเทคนิคเลยคือเวลาผมวางไอวอลไกลๆใช่ไหมทุกคน สมมติมีศัตรูดักอยู่บนบ้านใช่ไหมครับ ผมจะใช้ปุ่มยิงซ้ายในการกดไอวอลนะครับ อย่างเช่นผมกดไอวอลแล้วผมก็วิ่งนะครับ ผมจะกดปุ่มยิงซ้ายนะครับ แล้วผมจะเอามือขวาในการ control หน้าจอแบบนี้นะครับผม ทุกคนสังเกตเห็นไหม ผมกดปุ่มยิงซ้ายนะครับ ปุ่มยิงซ้ายนี่สำคัญมากนะครับผม บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ปุ่มไง แต่ผมว่ามันเป็นปุ่มที่สำคัญพอสมควรนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม การวางไอวอลก็จะแบบปุ๊บ นี่นะทุกคน ตอนยิงอยู่อ่ะ เราต้องเอามือขวาเราในการบังคับหน้าจอนะครับ แบบนี้นะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ดูนะครับ ปั๊บ เป็นไง แต่ว่าเป็นการฝึกที่ยากพอสมควรนะ ผมฝึกอาทิตย์กว่าถึงถึงจะได้นะครับ ผมใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ในการฝึกวางไอวอลแบบนี้นะครับผม เพราะว่าการวางไอวอลแบบนี้นี่ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันติดยากมากนะ บางทีมันจะขึ้นว่าตำแหน่งผิดพลาดนะ เพราะว่าเราวางเร็วเกินไปนะครับ ทุกคนสังเกตนะครับ ปุ๊บ เล็งดีๆนะครับ นั่งวางไอวอลหันไป เห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยติดนะ เพราะว่าเราอาจจะกดไม่โดนหรือว่าเรากดเร็วเกินไปให้เราจับจังหวะดีครับ ยิง ปั๊บ แบบนี้นะครับ ข้อดีเลยคือเราเวลาเราวางเฉียงนะครับ เราจะวิ่งไม่ติดไอวอลนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นปะ ปั๊บ ผมวิ่งไม่ติดไอวอลเลยนะ ผมวิ่งตรงๆได้เลยนะ ทุกคนสังเกต เห็นไหมครับ ผมวิ่งไม่ค่อยติดไอวอลเลยนะ เดี๋ยวผมลองมายิงเขาดีกว่า ดูนะครับผม ยิงปุ๊บ ไม่ติดนะ มัน มันจะขึ้นว่าตำแหน่งผิดพลาด ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ เพราะว่าผมทำอาจจะทำพลาดหรือว่าเร็วเกินไปนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ผมแนะนำให้ทุกคนฝึกในโหมดสร้างห้องนะครับ เพราะว่ามันยากมากเลยครับผม แล้วก็ไปหาห้องฟรีหรือว่าไปฝึกในแรงหรือว่า สี่ วี สี่ ก็ได้ครับ แล้วแต่จะถนัดนะครับ เพราะว่า เป็นการ <laughs> วางไอวอลที่ยากพอสมควรนะครับ แต่ถ้าวางได้จะเป็น จะวางไอวอลสวยมากผมบอกเลย แต่มันก็ไม่จำเป็นหรอกครับ เอาจริงๆการวางไอวอลแบบนี้นะ แต่ว่ามันแค่ดูเท่แล้วก็ดูสวยนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการสอนวางไอวอลแบบ RUOK นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก็จะมีอีกทริคหนึ่งครับ อีก อีกทริคหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการ กดไอวอลนะครับ เรา เรา เราไม่จำเป็นต้อง เวลาเรากดไอวอลเราไม่จำเป็นต้องให้ไอวอลมันมีสีแบบนี้ครับ สังเกตนะ เวลากดไอวอลมันจะมีแบบเงาเหมือนเป็นเงาไอวอลนะครับ เราไม่จำเป็นต้องให้มันมาครับ เราแค่กดปุ๊บวางได้เลยเห็นไหมทุกคน เราไม่ต้องแบบไปรอเงานะครับ เพราะว่าผมเห็นบางคนแบบยังแบบยังวางไอวอลไม่ค่อยเร็วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่แบบ ยังไม่รู้นะครับผม แต่ว่าสำหรับใครที่แบบทำไม่ได้จริงก็นั่งวางไอวอลแบบปกติก็ได้ครับ คือการยิงไอวอลนั่งแบบนี้นะครับ ยิงไอวอลนั่ง อันนี้คือแบบ การนั่งวางไอวอลแบบปกตินะครับผม แต่ถ้าแบบอยากเพิ่มความยากให้ตัวเองนะแบบอยากเพิ่มความท้าทายนะก็ยิงปั๊บแบบนี้นะ ในการกดปุ่มยิงซ้ายในการวางนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าของผมดีกว่านะว่าคลิปนี้ผมตั้งค่ายังไงมั่งนะครับ
โอเคครับ ก็มาอยู่กับการตั้งค่าของผมนะครับผม กราฟิกผมจะปรับไปที่ขั้นสูงนะครับ แล้วก็ frame rate ก็จะปรับไปที่ frame rate สูงนะครับ หลายคนอาจจะถามนะครับว่าผมปรับ frame rate สูงทำไม ผมปรับก็เพราะว่ามันจะทำให้ภาพ smooth นะครับผม แต่ว่าข้อเสียเลยอ่ะมันจะกินแบตนะ อันนี้แบบข้อเสียเลย แล้วผมก็จะเปิดจอแหว่งนะครับผม แล้วก็ประมาณนี้นะ สำหรับการตั้งค่าของผมนะครับผม การตอบสนองนะครับ ทุกอย่าง หนึ่งร้อย นะครับ ยกเว้น เอ ดับเบิลยู นะครับผม โอเค การควบคุมตามนี้เลยนะครับผม ปกตินะครับ ทุกอย่างปกติหมดเลยนะ แล้วก็เก็บของอัตโนมัตินี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่แบบยังไม่รู้นะว่าผมตั้งค่ายังไงมั่งนะครับผม ปุ่มยิงของผมแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับผมบางวันก็แปดสิบ บางวันก็หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ปุ่มสับปืนด่วนจะตั้งไปที่หนึ่งร้อยปุ่มนั่งเก้าสิบนะครับปกติปกติจะหนึ่งร้อยนะแต่วันนี้ผมตั้งเก้าสิบ แล้วก็ปุ่มกระโดดหนึ่งร้อยปุ่มวิ่งแปดสิบ ปุ่มไอวอลหนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าของผมนะครับ โอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆไว้กดฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย